สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 10 โมงกว่านะคะ ก็พาคุณลูกสาวมาที่ college นะ เป็นมาดูสถานที่ว่าลูกสาวเขาอยากมาเรียนที่นี่หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแบบบรรยากาศมันจะเป็นแบบไหนเนาะ ถ้าแบบมีเสียงเพลงเยอะก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ อันนี้คือเป็นคาเฟ่นะคะ เป็นอาหารเนาะ เขามีแบบ snack ทุกอย่างนะ อันนี้เราอยู่ที่ Rhode Island College ก็ดูรอบๆบรรยากาศสถานที่นะ เป็นสถาบันศึกษาเนาะ ลูกสาวคนโตนะคะ จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะจ๊ะ ตรงนี้เขามีโปรแกรมตัวหนึ่งที่มันดีอ่ะ ก็คือ 2 ปีหลังเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมนะ <laughs> ก็เลยคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ลูกสาวจะอยากมาตรงนี้หรือเปล่านะคะ Oh, I thought it's inside here เนาะ ก็มีธนาคารด้วย Faculty Center เมื่อก่อนก็มาที่นี่นะ มาเป็นไม่กี่เทอม แล้วก็ไม่มีเวลามาอีกเลย งานก็ยุ่งเนาะ ตอนหลังจากที่คุณสามีป่วยอ่ะ เราก็ไม่ได้มาอีกเลยอ่ะ เออ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศข้างในนะคะ สำหรับเด็กที่เขาเรียนดีเนาะ เขาก็จะมีโปรแกรมแบบนี้แหละนะคะ ก็ทางโรงเรียนนะคะ ทางสถาบันเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเด็กๆเขานะคะ นี่เลยจ้า ลูกสาวฉันเองจ้า คนโตนะคะ 18 ปีแล้วนะคะ คนโต ก็ปีนี้แหละนะคะ จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะจ๊ะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีอาหารมาเสิร์ฟช่วงเช้าๆ สำหรับเด็กที่เรียนดีไง เขามานะ เขามาเขาก็ได้กินอาหารนะ มีอาหารให้กินนะคะ ดูแบบน่าทานมากนะคะ น่าทาน น่าทานจ้า อาหารรอบนี้ของเราน่าทานมากนะคะ มากันแค่2คนนะคะคุณสามีเขาไม่มาเนาะ ถ้าเขาเห็นอาหารแล้วเขาจะแบบอยากกินน่ะนะคะ อาหารน่าทานมากค่ะ มีหลากหลายอย่างนะคะ แต่เราเอามาแค่นี้นะคะ แต่เรากลัวกินไม่หมดเนาะ มาแบบ ช่วงตอนเช้าๆ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราไม่ค่อยกินอาหารเช้านะคะ มาที่นี่ก็เขาเอามาให้ฟรีเราก็กินเนาะนะคะ ฟรีๆทั้งนั้นเลย อาหารทุกอย่างฟรีนะคะ น่าทานจ้า มากินด้วยกันนะคะ มีหลากหลายอย่างมากเลยอาหารที่นี่นะคะ กินนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินอาหาร จำพวกของหวานเนาะ ของหวานที่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีหลากหลายอย่างเหมือนกันนะ แต่ว่าน่าจะไปเอาผลไม้นะคะ เขามีผลไม้อยู่นะคะ หลากหลายอย่างเลยจ้า มากินด้วยกันนะคะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาพูดในเรื่องของโปรแกรมทุกอย่างว่าวันนี้เขามีอะไรบ้างนะคะ สำหรับเด็กเรียนดีเท่านั้นนะคะ ที่จะได้เข้าตรงโปรแกรมนี้นะคะ เราก็แบบต้องเขียนชื่ออันนี้นู่นนี่เยอะแยะเลยนะคะ แต่ก็ยังดีเนาะนะคะ มีอาหารให้กินนี่ เราก็ไม่ต้องหิวทั้งวันนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่นานขนาดไหน หลังจากที่เขามาพูดในเรื่องของ Honor โปรแกรมเสร็จเนาะ เราก็ถูกย้ายมาอยู่ที่ ห้องส่งนะคะ ห้องส่งเป็น ต้อนรับเด็กนักศึกษารุ่นใหม่ของปีนี้นะคะ แต่ทุกคนที่มาที่นี่น่ะ นะคะ ยังไม่แน่ใจหรอกว่าจะมาโรงเรียนที่สถาบันตรงนี้นะคะ บางคนเขาก็มาดูสถานที่ก่อนนะคะ ดูสถานที่ก่อนว่าก่อนที่เขาจะตัดสินใจนะคะ ก็เด็กเยอะเหมือนกันนะคะ เด็กเยอะอยู่นะคะ ยังดีที่เราไม่ต้องต่อแถวนะ ไม่งั้นนี่โห ไม่รู้แบบจะยาวนานขนาดไหน
I don't know if I trust him.
Ooh, he's scary. Come this side. <laughs>
You're lucky she didn't post it on the internet.
No, I know. You're crazy. I had the same person do it to her. No, but you were sending it.
Well, You probably sent it to people you know too.
Look at his schedule for next week. Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday. That's a lot of days.
For who? And you. That's a full-time job. How many hours is that?
You can drop the chip over there if you want.
30?
30?
That's a lot.
That's a lot.
I don't know how he's getting there and getting picked up.
Think he's drunk?
Drunken sailor?
Yeah.
You can only drive to the class.
Group number 4. Aaron is going to be on this side of the arena. You can follow Aaron. Those of you on this side, make your way slowly across the arena.
Number 4 is
And we will follow Aaron.
Health Science and Medical Image.
Imaging.
Imaging. 哎，这的这年 medical imaging no.
She like no, she likes dental. Oh yeah, imaging.
Yeah, imagine. She said imagine. Imagine 才来去
<laughs> Don't see injuries and blood, but still get a lot.
Do you see someone that you know? No? Nobody?
I saw four people that I knew, but we're not close. But I don't know where they
Wow, wow.
No, five.
All group four. See? Many people. 中国 yeah.
Right, Aaron, whenever you're ready, it looks like we've got a good crowd.
Is a health science. เหลือ group four อ่ะ
Group number 4 is currently making their way out of the arena.
เยอะมาก เยอะมาก กลุ่มที่สี่นะคะ มีอยู่สอง กลุ่มที่สี่มันเป็นเรียนในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะเนี่ยวิทยาศาสตร์แล้วก็การถ่ายเนาะเอ็กซเรย์พวกนี้นะคะเยอะมากเลย อือหือเราจะเห็นเลยว่าแบบว่าอัตราการ ถ้าสมมติว่าจบออกไปหมดเนาะคนก็เยอะน่ะนะมันก็ต้องดูว่าจะหางานได้เปล่าเนี่ย <laughs> นะ too many people.
All right, group number 5, we're going to go on this side this time. Miguel, the School of Business sign.
Group number 5.
You can make your way safely and slowly
School of Business.
over to this side of the arena. We're going to wait for group 4 to exit.
Many people are in
Group number Five.
Oh yeah, School of Business.
Group number 5.
School of Business 不搞中去是嘛？
Well, it depends on your thing. It's basically teaching like business management, accounting, finance, and a bunch of other things.
Oh, really?
Yeah, it's like the stuff like the money making stuff.
Oh.
Right, group number 5.
Such a large group. This is the largest, I think.
Oh yeah, so big, huh? Damn.
Okay, this is group number 5 making their way out of the arena.
Group number 5.
Nice big group here. Plenty of seats at our next session.
เยอะมาก ไม่มีคนที่เรารู้จักสักคนเลย เด็กบ้านเราไม่มาสักคนเลยเหรอ <laughs> นะเด็กบ้านฉันไม่มาสักคนเลยไม่รู้จักสักคน I thought nursing is a lot, but now
All right, on this side of the arena, we'll have 6A just gather. Victoria, you're going to lead group 6A. We're going to hang on this side of the arena for just a couple of minutes, and then we'll get you out safely and efficiently.
For 6B.
6A.
ส่วนของเราเป็น 6B สงสัยเราต้องไปฝั่งโน้นแหละเออเอ็มสั้นทางเนาะชุมเตนไถจงนะคะตอนนี้ก็เริ่มไปดูอะไรอีกไม่รู้นะคะเข้าไปที่เดิมเมื่อกี้อะห้องเนี้ยห้องเดิมโอ้ยมาตั้งแต่เช้าจน ตอนนี้บ่าย 2 โมงละ ยังไม่เสร็จเลย <laughs> เขาจะปิดตรง4โมงครึ่งนะเออนานมากเลยนะ4โมงครึ่งนะเออคนเยอะเลยแหละ ขนาดไอ้กลุ่มนี้แยกเป็นสองกลุ่มใหญ่นะคะทีละกลุ่มทีละกลุ่มทีละกลุ่มเลย สงสัยนี้เยอะเกินไปนะคะ มันจุไม่ถึงเนาะก็แบบโอ้แยกกันไปเยอะแยะ
But we're about to be
Almost done.
Yeah.
Yeah. Faculty Center เอ้า这去路不当来 Different room, different side เนาะ
Rhode Island College.
Wait, I gotta put. Are you signing the birth certificate? I'm gonna get one. What's your name? What's your thing?
Yeah, I'm gonna cut it open.
Koj no na, ho xub flower na.
That's not a flower.
Balloon na na. Koj mus pem kuv nav tij.
But they're doing something over there.
Os, tham pem xwb. Muab ntxawm koj lub backpack out kiag.
Oh, wait, hold on.
One, two, three.